สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel แอดดิวขอถามหน่อยนะครับว่าทุกคนรู้จักบัวสวรรค์แสงทองหรือเปล่า บัวสวรรค์แสงทอง SP อยู่หรือไปยังไงนะก็มีคนสงสัยมานะครับ หลังจาก งานยกเลิกนะครับยันขออนุญาตบอสแพรวกลับไปร้องเพลงร้านเดิมชั่วคราว บัวสวรรค์วันโทน้องแหม่มศิลปินจากวงแสงทอง SP ได้ออกมาตอบคำถามคลายความสงสัยของแฟนคลับเนาะที่กังวลว่าเธอจะออกจากวงหรือไม่หลังงานแสดงถูกยกเลิกกระทันหันโดยยืนยันสถานะล่าสุดผ่านโซเชียลมีเดียนะครับตอนนี้คนที่จัดงานหมอลำเนี่ยโดนกันเละเทะจากเจ้าหน้าที่นะที่ไม่มีหัวใจนะครับ ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเห็นข่าวเยอะล่ะนะเกี่ยวกับการที่ไม่อนุญาตให้เขาไปเล่นไม่อยากให้ เขาไปทำอะไรในสิ่งที่เขาลงทุนไปแล้วอะในเรื่องของนั่งร้านแสงเสียงสีทุกอย่างไฟเฟยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เตรียมไว้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับมานะครับบัวสวรรค์ เขาก็คงยืนยันว่ายังคงอยู่กับบอสแพรวพราวแสงทองและได้ชี้แจงต่อคำถามแฟนๆว่าได้ขออนุญาตบอสแพรวแล้วนะคะอ่ะชัดเจนไหมครับ ชัดเจนนะในช่วงที่คิวงานของวงถูกยกเลิกเธอกลับไปร้องเพลงที่ร้านเดิม ที่เคยทำงานอยู่ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อเป็นการดูทิศทางและก็รอการประเมินสถานการณ์ อันนี้คือแอดดิวพูดย้ำแล้วนะครับว่าเขาคงอยู่กับบอสแพรวพราวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็การทำงานช่วงนี้เนี่ย จะดำเนินไปจนถึงสิ้นเดือน ก่อนจะตัดสินใจวางแผนก็เร็วๆนี้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจวางแผนงานในระยะยาวต่อไปเธอก็มีความชื่นชมมาแหละนะชื่นชมบอสแพรวพราวว่า แพรวเนี่ยเป็นผู้บริหารที่ใจดีมากๆและมีความห่วงใยโทรศัพท์มาสอบถามความเป็นอยู่ของลูกน้องเสมอซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีและ เป็นความสัมพันธ์ที่ ดีระหว่างศิลปินกับหัวหน้าวงนะมีการแบบว่าพูดถึงซึ่งกันและกันแล้วก็ ทาง บัวสวรรค์เนี่ยเขาก็รักแพรวพราวด้วยนะครับการกลับไปร้องเพลงที่ร้านเดิมของบัวสวรรค์เป็นการ เพียงแค่การปรับตัวชั่วคราวในช่วงที่วงประสบปัญหาคิวงานถูกยกเลิก โดยเธอยังคงสถานะเป็นศิลปินภายใต้การดูแลของแพรวพราวแสงทองก็หมายถึงว่าอยู่ในวงแสงทองแต่ด้วยวิกฤตอุทกภัยในครั้งนี้หรือจะเป็นการที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง พระพันปีหลวงเนี่ยจากไปเขาก็งดให้ วงหมอลำหลายๆวงเนี่ยยกเลิกการแสดงนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ปวดจิตปวดใจมากนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแพรวพราวคนเดียวนะครับ คนอื่นก็โดนนะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจเขาเนาะเข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ และวิถีการใช้ชีวิตนะครับของคนจะต้องดำเนินต่อไป ซึ่ง ทางคุณบัวสวรรค์แสงทองก็ทำถูกแล้วนะชีวิตต้องเดินต่อไปไม่ใช่ว่าเห็นเขากำลังล้มตอนนี้ ก็ช่วยกันให้ขึ้นมาให้เร็วที่สุด ซึ่งปล่อยให้เป็นธรรมชาติดีกว่า เพราะว่าแพรวพราวเขาเข้าใจว่าอะไรที่มันสะดวกอะไรที่มันโอเค หนูเอาไปเลยลูกหนูจัดการให้เต็มที่หนูไม่ต้องสนใจทางนี้ เพราะแพรวพราวเขาก็มีทีมงานของเขานะครับ ทุกคนโดนหมดและเขาก็เข้าใจ และส่วนลูกน้องบางคนที่มีหัวไอเดีย แล้วก็ความคิดดีๆเนี่ยเขาก็รับรู้ได้นะว่าเขาควรจะทำยังไงในการทำงานโปรเจกต์ต่อไปนะครับอ่ะลูกสาวร้องอีกแล้วนะครับดาไม่เอาลูกไม่เอานะโอเคนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็ เอามาฝากเฉยๆเนาะเรื่องของ บัวสวรรค์แพรวพราวนะครับบัวสวรรค์แสงทองที่เขาไม่มีปัญหากับแพรวพราวก็คือเขารักกันนั่นแหละนะครับอ่ะโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ